สวัสดีครับทุกคนช่วงนี้กระแสข้าวมันไก่มาแรงนะครับมีร้านข้าวมันไก่ร้านหนึ่งเปิดอยู่ริมทางเป็นร้านเล็กๆนะครับเปิดช่วงเย็นๆประมาณห้าโมงแล้วก็ไปปิดนู่นเลยเที่ยงคืนนะครับชื่อร้านเฮียซ่งข้าวมันไก่ใช้ไก่ตอนเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำหนังเด้งกรุบข้าวหอมมะลิอย่างดีหอมนุ่มเลยนะครับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือราคา ห้าสิบห้า บาทเติมข้าวไม่อั้นแล้วก็ฟรีน้ำซุปที่มีข้อไก่เลือดไก่นะครับตักได้ไม่อั้นเลยเมนูที่ร้านก็จะมีข้าวมันไก่ต้มไก่ทอดไก่ผสมนะครับอย่างจานนี้ก็จะเป็นข้าวมันไก่ต้มพิเศษราคา หกสิบห้า บาทนะครับได้แบบนี้เลยนะข้าวเยอะไก่เยอะอยู่แล้วนะครับด้วยความที่มันเป็นพิเศษนะครับและที่สำคัญสุดๆเลยคือนี่ครับน้ำจิ้มข้าวมันไก่ที่เขาจะมีความหนักเต้าเจี้ยวน้ำจิ้มเนี่ยรสจัดมันช่วยชูรสชาติของข้าวมันได้ดีนะครับแล้วก็น้ำจิ้มเขามีให้เติมไม่อั้นแล้วก็จานนี้นะครับเป็นไก่ทอดนะครับธรรมดาหกสิบบาทไก่กรอบดีไม่อมน้ำมันส่วนใครที่ชอบทั้งไก่ต้มไก่ทอดต้องจานนี้เลยนะครับเป็นข้าวมันไก่ผสมนี่ก็หกสิบห้าบาทอิ่มจุกแน่นอนมีไก่เปล่าสับนะครับจานนี้ใครที่สั่งไก่สับเนี่ยต้องสั่งข้าวด้วยนะข้าวมันเปล่าเขาจานละยี่สิบบาทนะครับหลังจากนั้นค่อยมาเติมข้าวได้ไม่อั้นถ้าไม่อิ่มนะแต่ว่าก็ตักแต่พอดีพอดีนะครับแล้วก็จานนี้เป็นไก่สับผสมนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทอย่างละครึ่งๆนะไก่ต้มกับไก่ทอดจริงๆสั่งไก่แบบนี้หนึ่งจานนะครับแล้วก็ข้าวมันเปล่ายี่สิบบาทก็อิ่มแล้วละครับไม่อิ่มก็ไปเติมแถมอีกนิดนึงร้านนี้ช่วงกลางวันเนี่ยเขาจะเปิดเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่กับข้าวผัดกะเพรานะครับก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกห้าสิบบาทแล้วก็เติมข้อเติมเลือดได้ไม่อั้นเหมือนกันแล้วก็มีอาหารตามสั่งนะครับกะเพราถาดจานนี้มีหมูกรอบไข่ดาวนะครับราคาหกสิบบาทอร่อยอิ่มคุ้ม